เฮ้ย คน มีคนเดินมานะ เจอไหม ใครวะเนี่ย มีคนเดินมาแล้วนะ เจอหน้าไหม น่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย หัวมันเนี่ยเหมือนมีรอยแผลอยู่นะ มันน่ากลัว คือตัวอะไรกันแน่เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะวันนี้นะผมเนี่ยได้เดินทางมาที่ห้างที่ผมเนี่ยเคยสร้างกับเพื่อนแดงไว้นะ แล้วตรงที่แห่งเนี้ยมันมีสาวเมืองลับแลเนี่ยมาเล่นน้ำบ่อยๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาดูนะว่าจะเจอสาวเมืองลับแลหรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนห้างนู่นนะ นั่นนะทุกคนเจอไหม แล้วก็ลองซุ่มดูตรงน้ำนี่นะเพราะว่าสาวเมืองลับแลเนี่ยจะลงมาเล่นน้ำที่นี่บ่อยครั้งโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปบนห้างนั้นกันเลยไป ก็นี่นะผมเนี่ยได้ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะ นี่นะทุกคนก็ถือว่ามองทั่วมองทั่วมุมเลย นี่ เป็นไง ไม่ได้มานานมากเลยนะ นู่นนะน้ำตกด้านล่าง เห็นไหม นู่นนะสวยมาก ก็ทำกับเพื่อนแดงไว้เนี่ยถือว่าน่าจะหลายเดือนพอสมควร ตอนนี้ก็แบบว่าเริ่มผุพังแล้วนะก็ไม่กล้าเหยียบเท่าไหร่กลัวจะร่วงเอานะเกิดอุบัติเหตุนี่คนเดียวด้วย นี่นะ ก็ เราเนี่ยจะมาซุ่มดูกันเลยว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะลงมาเล่นน้ำตรงข้างล่างนี้ก็ได้ก็ฝนเนี่ยได้ตกลงมานะ นี่จน ตอนนี้คือแบบยังตกอยู่เลยด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ภาวนา อยากเจอเหมือนกันนะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเจอสักครั้งเลย แต่ หลายๆคนเนี่ยก็เจอมาแล้วนะแต่ผมเนี่ยไม่เจอเลยนะทุกคน ข้างล่างเป็นน้ำตกนะ แล้วอยู่ด้านบนเนี่ยบอกเลยว่า ถ้ามีคนมาเล่นน้ำเนี่ยจะไม่เจอผมเด็ดขาดเลยเพราะว่าอยู่บนต้นไม้สูงมาก ผมก็จะนั่งเงียบๆไปนะ บรรยากาศคือฝนเนี่ย เพิ่งตกใหม่ๆเลย ผมขึ้นมาเนี่ยคือแบบตัวเปียกทั้งตัวเลยนะ ตอนนี้นะผมเนี่ยได้นั่งรอ มาพักใหญ่ๆนะนะแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววที่จะมีคนเนี่ยเดินมา เพียงอย่างใดนะทุกคน ก็จะรอเรื่อยๆแล้วกัน น่าจะต้องมาแหละผมว่า ขึ้นมาเนี่ยถือว่า สูงมากเลยนะ คนจากด้านล่างเนี่ยถ้าไม่สังเกตเนี่ยคือแบบมองไม่เห็นแน่นอน เฮ้ย มีคนเดินมานะ ใช่ไหม ใครวะเนี่ย มีคนเดินมาแล้วนะ ผมดูเนี่ยลักษณะเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงเลยนะทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ใช่ผู้หญิงนะ ทำอะไรไม่รู้อะ ไม่กล้าตะโกนเรียกนะ เฮ้ย ดูตรงหน้ามัน ผมรู้สึกเนี่ยหน้ามันเนี่ยจะเละๆยังไงไม่รู้นะ มันไม่โฟกัสนะกล้องเนี่ย หน้ามันเละมาก เจอหน้าไหม ทำไมหน้ามันเละขนาดนั้นน่ะ มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย โหน่ากลัวจัด หน้ามันเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ใช่คนเลยนะ เสียงน้ำตกเนี่ยมันดังผมว่ามันเนี่ยน่าจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ เฮ้ย คือตัวอะไรกันแน่เนี่ย เหมือนคนแก่ไงไม่รู้อ่ะมองไม่ค่อยชัดนะ อยู่ด้านบนเนี่ยแล้วผมไม่กล้าตะโกนเรียกด้วย กลัวจะไม่ใช่คนที่เป็นคนดีนะทุกคน เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย มันไปไหนไม่รู้นะ ทุกคนเจอหน้ามันไหม หน้ามันเนี่ยเละมาก เหมือนหน้ามันเนี่ยโดนไฟเผาไหม้มาอย่างไงไม่รู้นะ มันล้างหน้ามันใหญ่เลย เหมือนโดนไฟเนี่ยเผาไหม้มานะ เจอหน้าไหม น่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย หัวมันเนี่ยเหมือนมีรอยแผลอยู่นะ มันน่ากลัว คือตัวอะไรกันแน่เนี่ย นี่นะ ภาวนาอย่าให้มันเนี่ยเจอผมนะทุกคน หน้าเนี่ยแบบโอ้โหเละมากเลย ไม่รู้ไปโดนอะไรไหมตัวเนี้ย แปลกใจมากเลยนะ ทำไมวันนี้ไม่มี สาวเมืองลับแลเนี่ยออกมาเล่นน้ำตรงนี้เลยนะ หรือจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะ ไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยนะ เพราะว่าเหมือนว่าจะมีไอ้คนเนี้ย มันมานั่งรออะไรสักอย่าง ดูดิ หรือว่ามันมารอ ดูสาวเมืองลับแล ผมก็สันนิษฐานไปมั่วซั่วนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเนี่ยต้องการอะไรนะ เมื่อไหร่มันจะไปไม่รู้นะ ผมเนี่ยจะได้เดินกลับนะทุกคนเพราะว่าไม่กล้าอยู่นานนะ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ มันลุกอะมันลุกอะ เหมือนว่ามันเนี่ย กำลังจะกลับนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทุกคน มันได้เดินหายไปแล้วนะ เดินไปฝั่งนู้นนะ เข้าไปข้างในป่าเลย ทุกคน ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะคือคนเมื่อกี้มันเดินเข้าไปในป่านู่นแล้วนะ แล้วผมว่าผมเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับดีกว่า ผมว่า มันแปลกๆยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมรู้ ไม่มีคนมาเลยนะเจอแต่ไอคนเมื่อกี้นะสาวเมืองลับแลก็ไม่ออกมาเล่นน้ำอย่างไงนะ ผมเนี่ยพยายามมองไปทั่วๆป่าแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยคือ ช่วงเย็นแล้วนะ น่าจะไม่มี สาวเมืองลับแลคนไหนที่จะ เดินทางมาแล้วล่ะ ผิดคาดเลยนะเจอใครก็ไม่รู้ มา นั่งพักนั่งตรงเนี้ยสักพักหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามานั่งทำอะไรแต่มันก็ไม่เจอผมเหมือนกันนะ แปลกใจมาก นี่นะ โอเคนะทุกคนผมว่า ผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยได้มานานพอสมควรนะนี่ ดูเดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีก ได้ขึ้นเขามาเนี่ยไกลพอสมควรนะ ไปรีบเดินทางกลับดีกว่าก่อนที่ไอตัวเมื่อกี้มันจะกลับมาแล้วก็ทำร้ายผมนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยเจอผมหรือยังนะ นี่นะครับ ได้ ลงมาถึง ด้านล่างห้างนะนะ ไอตัวไอคนเมื่อกี้นะครับ มันได้เดินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันเนี่ยมานั่งตรงเนี้ยนานมาก เป็นจุดที่ สาวเมืองลับแลเนี่ยมาเล่นน้ำพอดีเลยนะ ไม่รู้ว่ามันรู้อะไรตรงถึงตรงนี้หรือเปล่า ถึงมันเดินทางมานี่นะทุกคน ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะ แปลกมาก แล้วผมเนี่ยไม่ได้เดินทางมาเนี่ยนาน มากเลยนะ มาปุ๊บเนี่ยเจอปั๊บเลยนะ แต่ไม่ใช่สาวเมืองลับแลมันคือใครก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่คนจากเมืองลับแลหรือเปล่า ไปเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยรีบเดินทางกลับดีกว่าก่อนที่ไอ้เจ้าทุกคนเมื่อกี้มันจะกลับมาแล้วก็อาจจะทำร้ายผมก็ได้นะเพราะว่าหน้าตามันเนี่ยน่ากลัวมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า